ครับนี่ไอ้ โรงพยาบาลโพนทองนะครับมื้อวันจันทร์เพิ่น ก็เปิดแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นให้ โอกาสพ่อค้าแม่ค้ามาขายของที่ในโรงพยาบาลนะครับก็เลย ผมจะไปอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่าเพิ่นขายหยังแหน่ นะครับ อยู่ในโรงพยาบาลโพนทองนี่เพิ่นก็ เพื่อความสวยงามนะครับเป็นเป็นเป็นพวกพืชผักปลอดสารนะครับเพิ่นก็ให้เขามาขายได้นะครับ ผักพวกพืชปลอดสารนะครับขายได้ครับ อาหารนะครับที่มา ให้คนไข้เพื่อเพิ่นบ่มีเนื้อกินครับเพิ่นก็จะได้ซื้อนะครับ นี่ครับทุกอย่างนะครับ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
รู้สึกว่าเพิ่นให้ความ สะดวกสบายกับแม่ค้านะครับ เพิ่นก็
คำป้อมจะตาสิบบาทจ้า
ครับ
เหยียดจ้าก็มีนะจ้า
มาขายของ ทั่วไปนะครับมีหมดครับไม่หมดทุกอย่างนะครับที่ เพิ่นให้เขามาขายในโรงพยาบาลได้นะครับ นี่ครับ อืม ครับ ครับ ทุกอย่างนะครับ เพิ่นก็มาขายนะครับ นะครับ ครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับเป็นมื้อวันจันทร์เนาะคึกคักจักหน่อยนะครับ วันจันทร์ก็ได้ นะ จักหน่อยนะครับ ครับก็ สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับเพิ่นก็มาคือกันนะ
อ๋อเจ้าของเขาเพิ่งกลับเมื่อกี้เนี่ย อ้าวเหรอ จ้าโอเคค่ะ
ยังได้ไหมค่า ขายดีในบ่มาทุกมื้อเลยบ่ครับ
ขายดีค่ะมาทุกวันค่ะคุณตา
ทุกวันเลยที่เป็นวัน
ถ้าเสาร์อาทิตย์เจอถ้าเสาร์อาทิตย์เจอกันที่ตลาดเช้าค่ะ
เอ่อปิดเสาร์อาทิตย์ปิดเนาะ ครับครับ
ถ้าวันธรรมดาอยู่ที่นี่ค่ะ หนูก็บ่เห็นอีพ่อโดนไปไสมา
พ่อก็ไปไปธุระทางอื่นอยู่ ครับ ก็ไปเรื่อยๆนะ
ไปเรื่อยๆแม่นบ่ค่ะ
แม่น
นึกถึงอยู่ได้ว่าบ่เห็น
<laughs>
เมื่อนี้คือเห็นกันเลย
มื้อนี้มื้อนี้เขามาตรวจฟัน ก็เลยแวะแวะเข้ามาเบิ่งว่า ตลาดยังเปิดได้คือเก่าอยู่เนาะ
ค่ะ คุณหมอเพิ่นยังอนุญาตอยู่จักมื้อใดผู้เพิ่นสิ
แม่น นี่ก็คันเฮาเฮ็ด เฮ็ดดีเพิ่นก็สิอนุญาตต่อไปล่ะเนาะหมายถึงว่าบ่บ่เฮ็ดสกปรกเนาะ
นี่แหละค่ะเพิ่นไปให้ยกระดับขึ้นมี
เออครับครับครับ
ว่าไงคะคุณหมอค่ะ
ครับ
สิบบาท
ครับขอบคุณครับ เป็นไดแม่ค้าขายดีบ่ เออ ก็จะหมดแล้วบ่นี่ ครับ นะครับอยู่ในโรงพยาบาลเฮานี่เพิ่นก็ให้ความสะดวกสบายกับแม่ค้า นะครับ
เดินฟังได้ไหมคะ
ครับครับ ทุกอย่างอยู่ในนี้นะครับ ซื้อได้ขายได้กัน